In the content. Work หรือเปล่า Yeah. สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ วัดอาซากุสะเดี๋ยวพี่ต้าจะพาทุกคนครับ ลงไปข้างล่างกันนะเพื่อที่จะไปดูโอ้ Have a like Worldwide Money เรากำลังพาทุกคนนะไปชมบรรยากาศนะ Left or right โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับทุกคนซินเจียยุอีซินิวชัยนะฮะ คนนิจิวานะครับทุกคนนี่ ให้ดูบรรยากาศนะครับบริเวณฮะปากทางเข้าของนะฮะวัดโคมแดงหรือว่าวัดอาซากุสะนี่ทุกคน สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะพี่กีตาร์อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับกรุงโตเกียวนะฮะเราพาทุกคนครับมาไหว้นะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนครับลอดประตูสายฟ้านะฮะซึ่งเป็นประตูที่นะฮะทุกคนมาที่ญี่ปุ่นก็ไม่ควรที่จะพลาดนะฮะในการ ที่จะเช็คอินที่นี่นะฮะ กีตาร์นะ นี่ ขอให้ทุกคนนะเฮงๆปังๆแค่กดติดตามนะครับก็จะไม่พลาดการชมนะครับ ไลฟ์ของพี่กีตาร์นะฮะ ทุกคนวันนี้ลมอากาศดีมากแดดดีมากครับทุกคน นี่นะฮะ ประตูทางเข้านะฮะก็จะเป็นโคมสัญลักษณ์โคมแดงนะฮะทุกคนความเป็นสิริมงคลนะฮะทุกคนเราก็จะเข้าไปรับขอพรนะครับ นี่ ทางเข้าของวัดนะครับทุกคนมีความนะครับยาวมากนะฮะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูนะฮะมีเพื่อนๆท่านใดอยู่ที่ญี่ปุ่นนะฮะก็ โอ้ทุกคนคนเป็นล้านเลยฮะ ใครต้องการที่จะขอพรนะฮะวันนี้เป็นวันมงคลนะครับวันปีใหม่ตรุษจีนนะฮะนี่ เซลฟี่ตลอด ดูเด็กนักเรียนญี่ปุ่น ไปครับเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนครับรอดประตูสายฟ้านะครับ ถ้าไปนะครับก็อย่าลืมนะครับแตะนะครับทางเข้านี่ วัดเซนโซจิ ทัช
Quay thẳng cái mặt lại đấy. Quay hết cả đầu luôn đấy. Ừ, đúng rồi.
ส่วนมากนะครับคนที่เขามากันที่นี้นะครับก็จะมานะฮะขอเรื่องความรักนะครับเรื่องการเรียนแล้วก็เรื่องโชคลาภการงานการเงินกันนะฮะทุกคนดู กีตาร์จะถ่ายรูปก่อน เด็กญี่ปุ่นก็ไม่พลาดนะครับที่จะ โอ้ my god คนเยอะมากเป็นล้านเลยครับ ไปครับ นี่ฮะ เราก็อย่าลืม แปะนะครับทุกคนเพื่อความเป็นสิริมงคลนะฮะความเฮงความปังนะครับการงานการเงิน ว้าว นี่คือทางเข้าระหว่างนะครับปากทางจากโคมสีแดงนะทุกคน Are you ready? นี่ฮะ ตรงนี้จะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งจุดไฮไลท์นะฮะ อุ๊บ sorry Go, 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 go. One, two. Yes. โอ้ทุกคนเนี่ยฮะบรรยากาศตอนนี้ อากาศดีมากแล้วก็นะฮะ แดดมีแดดนะทุกคนเดี๋ยวพี่กีตาร์จะพาทุกคนครับไป ชมนะนี่เด็กญี่ปุ่นก็มองนะฮะนี่ โอเค ทุกคนเดี๋ยวพี่กีตาร์จะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันนะที่นะฮะคลิปนะฮะเดี๋ยวพี่กีตาร์จะถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไว้เจอกันนะฮะทุกคน